ถ้าพูดถึงระบบการศึกษานี่จะยากนะคะที่จะเข้าถึงชุมชนได้จริงๆ ในสถานประกอบการทุกๆสถานประกอบการเนี่ยจะถูกจำกัดด้วยเรื่องของเวลา แต่ว่าโลกก็เปิดให้แล้วในส่วนของกศนโลกส่งกศนมาให้แล้ว
โครงการตัวนี้เป็นโครงการที่เราเอามาจากนโยบายของรัฐบาลที่ว่ายกระดับการศึกษาให้กับประชากรในวัยแรงงานที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีนะฮะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากเจ้าของสถานประกอบการนะครับโดยเฉพาะโรงงานของบริษัทซาบีน่านี่นะครับซึ่งเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัด
บรรยากาศของการทำงานก็เป็นไปด้วยดีนะคะ เป็นพี่ๆน้องๆในการพบกลุ่ม ก็เราจะมีครูสองลักษณะนะคะ ครูประจำกลุ่มที่เป็น บุคลากรของโรงงาน ซึ่งมีวุฒิทางครูนะคะ เราก็แต่งตั้งให้เป็นครูประจำกลุ่มในการรับผิดชอบเป็นครูหลัก
เราจะเรียนแบบวิธีการพบกลุ่ม คือจะแบ่งเป็นหมวดวิชาพื้นฐาน แล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนนะคะ
เราก็มีความรู้เพิ่มขึ้น เราก็จะได้เรื่องงานเราก็จะได้รู้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ผมก็คิดว่าการเรียนหนังสือนี่ไม่สายสำหรับทุกคนนะครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้อาจจะเป็นการบ้านนะคะ หรือว่าค้นคว้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนที่ได้เรียนมานะคะ
ก็ถือว่าที่นี่โชคดีก็จะมีการทำงานไปด้วย แล้วก็มีสถานศึกษาไปด้วย เพราะว่ายังไงเขาก็ยังเห็นการศึกษาสำคัญกับการดำรงชีวิตของเราอะค่ะ
กิจกรรมต่างๆตอนนี้ในในภายในบริษัทของเราเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จด้วยเช่นกันด้วยด้วยศักยภาพที่เขาได้รับการพัฒนาจากการศึกษานั่นเอง
ขอขอบพระคุณ <laughs> เจ้าของบริษัทนะคะที่เปิดโอกาสให้ น้อยได้เรียนนะคะ
ถือว่าในส่วนของกศนเองนี่มีบทบาทเป็นอย่างมากพอยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้ทำให้พนักงานซึ่ง ต้องทำงานแปดชั่วโมงในวันหนึ่งเขามีเวลาปลีกเวลาพักของเขาเนี่ยมาเรียนแล้วก็เก็บสะสมชั่วโมงไปจนครบตามมาตรฐานของกศนกำหนดทำให้เขาได้รับวุฒิการศึกษาทำให้เขาเป็นผู้หนึ่งที่ได้มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาค่ะ